ปลาลงหันเบิดมัน แอมอยู่ไปพุ่นเบิดเด้อพุ่นใส่อยู่เพีย
น้ำมั่ง
โอ้
ปลานิล <coughs> ปลานิลพี่น้อง
ยอมรอครับยอมรอพี่น้อง โอ้สองตัว
หลับมนเอเล่เลย
มันโดดออกไป เสร็จพุ่น รอบ
อีลอยอยู่ข้างคาเจ้ารวยๆอยู่
ตัวนี้มัน
เดี๋ยวขึ้นโคกเลยเอ้
รถจะไปเอาเปียกยางไปเอาถุงไป จะปะกัวเลย ลงไปพุ่นละ
นี่อีกหนึ่งตัว สิบ่แหงบ่กลับบ้านว่าแต่มื้อนี้พุ่นปลาจุ่มนึงอยู่พุ่นเนาะ <laughs> ที่เอาจุ่มนี่ให้ได้ ว่าสิสะน้ำออกก่อนว่าสิสะไล่ได้บูล่ะพุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย ไหลมาให้กูทอพญานาคนั่นมาแล้ว ขามไปละหนึ่งรอดหนึ่ง
เอาไปเสย
รอดไปหนึ่งแล้ว
เอาไปเสย
โดดสวบ สวบครับ มีพี่น้องมีกำลังสิกินปลา อ้าวได้เว้ย ไป ไปแล้วอีกหนึ่ง
เย็นเย็นเย็นนี่แหละเย็น
นั่น ปึ๊บ เขาแก้เพิ่นละ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อืม